การมีและการใช้อาวุธปืนเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ และในกรณีที่ ผู้ที่ต้องการจะมีอาวุธปืนเนี่ยไม่มีเหตุต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน แล้วนายทะเบียนเนี่ยไม่อนุญาต สามารถกระทำได้หรือไม่ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อรหนึ่งสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งซึ่งเขาเผยแพร่โดย สำนักงานศาลปกครองนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการมีและการใช้อาวุธปืนนะครับ การมีและการใช้อาวุธปืนนั้นเนี่ยมิใช่สิทธิหรือว่าเสรีภาพ ที่รัฐธรรมนูญรับรองนะครับ ถึงแม้ว่าบุคคลผู้ที่ยื่นคำขอรับใบอนุญาตนั้น จะไม่มีเหตุต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนก็ตามนะครับ นายทะเบียนเนี่ยเขาก็มีดุล มีดุลพินิจอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้เป็นดุลดุลพินิจของนายทะเบียนนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องให้โอกาส ผู้ที่ขออนุญาตได้ทำการโต้แย้งหรือแสดงหลักฐานใดๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะไม่มีเหตุต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนนะครับ นายทะเบียนก็สามารถที่จะใช้ดุลพินิจที่จะอนุญาตหรือว่าไม่อนุญาตก็ได้นะครับ